หลังจากที่เราไปทำบุญวัดแขกแล้วนะเราก็มาที่วัดหัวลำโพงใกล้ๆกันไปตรงมูลนิธิร่วมกตัญญูนะจ๊ะมาบริจาคโลงศพนะคะทุกคนก็สามารถทำได้ตามกำลังศรัทธานะคะแล้วก็เขียนใบเนาะจะมีใบให้เขียนนะคะแล้วแต่เรานะคะจะไม่เอาใบเสร็จก็สามารถไปยื่นได้เลยแล้วเอาใบชมพูไปแปะข้างในนะคะซึ่งจะเป็น โลงนะคะโลงศพที่เขาเอามาตั้งไว้ให้เราอ่ะเอาใบสีชมพูไปแปะนะคะแล้วเขาก็จะมี ใบเสร็จรับเงินอันนี้นะคะเราก็จะสามารถไป เผาข้างในกระดาษก็ได้นะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูไปเผาให้ฟ้าดินได้รับรู้นะจ๊ะเลขสวยนะลงท้ายด้วย610นะจ๊ะนี่ถ้ามางวดที่แล้วนี่น่าจะรับโชครับชัยไปนะจ๊ะ610นะจ๊ะ <laughs> เลขสวยเชียวนะจ๊ะ นี่ก็ตรงนี้นะคะเขาก็ให้ร่วมใส่แผ่นทองแผ่นละ10 บาทใส่ที่ตู้นะคะหล่อ พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรนะคะอันนี้นะคะลูกซ่าก็พาเดินเข้ามานะคะในนี้ก็จะมีโลงเปล่าเนาะเขาก็จะมาตั้งไว้นะคะให้ แต่ละคนน่ะมาแปะนะคะมาเอาใบสีชมพูนะคะที่เขียนชื่อนามสกุลเรานะคะแปะที่โลงนะคะก็จะเป็นกาว แป้งเปียกอย่างเงี้ยนะคะให้ทา นะแล้วก็ทาสี่มุมไม่ต้องทาเยอะมากนะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวแกะแล้วเขาก็ จะมีเจ้าหน้าที่มา แกะเมื่อแบบว่ามันเต็มนะคะก็คือเหมือนเป็นกุศโลบายอะว่าเราได้บริจาคแล้วนะโลงศพนะเหมาะสำหรับผู้ที่แบบว่าดวงไม่ดีดวงตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาแก้ดวงเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยนะคะน้องทีโอคนเห็นผีเนี่ยหรือหลายๆที่คนที่เขาสัมผัสได้เขาบอกว่าตรงจุดตรงเนี้ยตรงมูลนิธิร่วมกตัญญูตรงวัดหัวลำโพงเนี่ยจะเป็นจุดที่ ส่งพลังงานถึงเทพได้ดีที่สุดนะคะถึงฟ้าถึงดินแล้วก็เหมือนทำบุญแล้วอ่ะถึงสวรรค์ได้ง่ายเป็นจุดที่พลังงานของเทพเจ้าอ่ะดีนะคะ เขาข้างในนะก็จะเป็นข้างในเนี่ยก็ถ่ายมาแล้วหลังจากที่เราทำบุญลงศพเสร็จเราก็มาไหว้เทพเจ้านะคะเทพเจ้าข้างในเนี่ยก็จะเป็นเทพเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนาะมีเจ้าแม่กวนอิมมีหลายๆเทพเจ้านะคะก็เราจะไม่บูชาอะไรจะไหว้แค่มือก็ได้แต่ว่าอยากจะให้ร่วมทำบุญเนาะเพราะว่า บูชาเทียน50 บาทเงี้ยเขาก็จะได้นำเงินเราเนี่ยนะคะไปเป็นค่าใช้จ่ายของมูลนิธิด้วยนะคะก็ไปข้างนอกเนี่ยนะคะก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาขายธูปเทียนเครื่องสักการะนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมี เจ้าพ่อเขาตกองค์ที่3นะคะมีโป๊ยเซียนมีพระแม่กวนอิมนะคะ มีเจ้าพ่อเสือด้วยนะคะ คือ มีมานานแล้วทุกคนอยากจะให้ทุกคนมานะถ้าว่ามีโอกาสนะคะ เพราะว่า จะมามีเครื่องไหว้เครื่องอะไรได้เลยนี่เนี่ยวันนี้ก็มาทำบุญโลงศพให้ เจ้าแลมโบ้ด้วยนะคะแลมโบ้โดนรถชนสีดำเหมือนแลมโบ้เลยนะคะ นี่ก็มาคือตอนแรกนี่ต้องไปกล่าว ดังเทพดาฟ้าดินนะอยู่ด้านซ้ายมือก่อนนะไปสวดคาถาก่อนนะเพื่อที่จะ เขาก็จะมีใบสีชมพูให้เรากล่าว ถึงว่าเราทำบุญให้ถึงแก่เทวดาฟ้าดินได้รับรู้นะคะในสิ่งที่เราได้ทำบุญก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ศาลน่ะเขาก็จะบอกว่าพี่ต้องไหว้ตรงนี้นะไหว้ องค์นี้ขออะไรขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาก็บอกว่าไปขอที่เทวดาฟ้าดินนะคนก็มาไหว้เยอะนะทุกคน ก็ใครที่ ไหว้สะเดาะเคราะห์นะคะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมันก็เป็นอะไรที่ดีนะเราว่ารู้สึกแบบเป็นไหว้ได้มา ไหว้ขอพรนะคะไหว้ เป็นการสละทรัพย์นะคะแบ่งปันบริจาคนะคะคือเอาที่สะดวกที่บ้านใกล้วันนี้ took zaa ก็พามาที่วัด หัวลำโพงตรงมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการอธิษฐานต่อฟ้าดินนะคะ เทพเจ้านะ นี่เขามีมานานแล้วนะโหมีเป็น น่าจะเป็น100 ปีมาแล้วแหละหลายคือนานมากอ่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงที่ อยู่ระหว่าง แถวจามจุรีสแควร์นะคะ แถวตรงเนี้ยนะคะ อยากจะให้มานะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะ มาทำบุญนะคะ มาได้เลยนะคะ ช่วงวันหยุดแล้ววันนี้วันดีด้วยเสาร์ห้านี่ฉันก็สวดมนต์นะคะ สวดแบบว่า นะคะ เทียนคู่เทียนไหว้ฟ้าดินเนาะ นะคะ แล้วเขาก็มีให้ น้องก็ดีมากเลยนะ น้องเจ้าหน้าที่เนี่ย นะคะ นี่ก็คือ ยังไม่เสร็จนะ ต้องไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะ เอาเทียนไปอีก <laughs> คือก่อนจะวางไว้ตรงกลางเนี่ยก็คือแนะนำนะจ๊ะ ก็คือให้ถือเทียนไปไหว้แต่ละองค์อ่ะดีที่สุดจ้ะ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะจ๊ะ ก็อธิษฐานขอพรนะคะ เจ้าแม่ท่านก็ดีมากนะ บางคนบอกว่าโอ้นับถือเจ้าแม่จะต้องเลิกกินเนื้ออะไรอย่างเงี้ย คือกินก็ได้นะฉันเป็นคนหนึ่งที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม แต่ว่าฉันก็กินเนื้อวัวนะ เพราะว่าก็ไม่ได้คือเหมือนมีตำนานว่าแบบเหมือน พ่อท่านเกิดเป็นวัวหรืออะไรสักอย่างก็เลยไม่กินเนื้อวัวสัตว์ใหญ่อย่างเงี้ย แต่ฉันก็กินนะ กินเป็นบางโอกาสก็ไม่ได้แบบว่าจะกินพร่ำเพรื่อเนาะ ก็ยังนับถือท่านนะ ท่านก็แบบว่าโอเคนะ ก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรนะ ท่านก็โอเคกับฉัน นี่ก็ตีระฆัง ตีทั้ง3อันเลย เสียงดังมาก นะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังแสนล้านนะคะ ดัง นะคะ นี่นะคะ สายมูนะคะโหแต่ว่ามีพลังดีๆมากเลยอะทุกคน ตั้งแต่ตรงไปไหว้วัดแขกแล้วนะ พลังดีมากนะคะ ดีนะคะ ไหว้แล้วก็ทำให้เราแบบว่าจิตใจแบบดี
สุด
took zaa ก็โหนะคะ นี่ เห็นตัวนี้ก็คิดถึงแลมโบ้สีดำเชียว อันนี้ติดกันนะ ระหว่าง